เดี๋ยว เซลแตงโมจะพามาดูการเอาลิฟต์ลงนะครับผม ลิฟต์เราเป็นลิฟต์ไฟฟ้านะครับ นิ่มๆแบบนี้เลยนะครับผม จะมีหมอนรองให้นะครับ รับน้ำหนักได้สบายถึง1ตัน5นะครับ เป็นลิฟต์สแตนเลสแบบนี้เลยสำหรับพวก food grade หรืออาหารนะครับก็ใช้ลิฟต์แบบนี้ได้นะครับ แบบที่เซลแตงโมถือนะครับ ของเราจะเป็นตัวสายควบคุม control ตัวลิฟต์นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเซลแตงโมจะพาดูภายในตัวตู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูภายในตัวตู้นะครับ ภายในตู้ก็จะมีเหล็ก กันล้มครับ หรือเหล็กกันข้างให้นะครับ สามารถใส่ ตัวยึดหรือกั้นพวกถาดหรือ เป็นราง ตัวของ กั้นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ตะกร้านะครับ ตัวกั้นตะกร้านะครับ สามารถกั้นตะกร้าได้นะครับก็เป็นแบบนี้เลย พื้นแบบนี้เลยนะครับผม จะมีรูระบายน้ำให้นะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนาดตู้นะครับผม เดี๋ยวเราจะดู จะมีรูระบายน้ำให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีเหมือนกันหมดนะครับผม ทั้งหน้าและทั้งด้านข้างนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ ลิฟต์แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเซลล์แตงโมเข้ามาได้เลย หรือเป็นตู้แช่ food grade นะครับ หรือแช่อาหารแช่แข็ง ก็ติดต่อเซลล์แตงโมได้เลยนะครับ